เมื่อเราพูดถึงการฝึกสตินะคะ หลายท่านอาจยังคงมองเป็นเรื่องของศาสนาเนาะ หรือบางท่านอาจจะนึกถึง เฮ้ย ต้องไปเข้าค่ายปฏิบัติธรรมหรือเปล่านะคะ แต่จริงๆแล้วการฝึกสติเนี่ยเป็นของสากล ที่หลายองค์กรชั้นนำทั่วโลกเลย ไม่ว่าจะเป็น Google นะคะ แซป และ Intel เนี่ย ได้นำไปประยุกต์ใช้เพื่อสุขภาวะของพนักงานและผลลัพธ์ในการทำงานเอง เขามีวิธีการทำงานอย่างไร ขอเชิญรับฟังกันได้เลยค่ะ
It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะคะ สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่กาแฟแก้วที่ สามร้อยสี่สิบสอง กับกัน ธนัชพร พุติยานันท์ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการฝึกสติ หรือ Mindfulness Practice ว่ามันถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะนำมาประยุกต์ใช้ในองค์กรของเรานะคะ ก่อนที่เราจะลงรายละเอียดของการฝึกสตินะคะ เรามาดูสภาพสถานการณ์ปัญหาณปัจจุบันกันก่อนค่ะ ว่าด้วยในขณะนี้เนี่ยสถานการณ์โลกก็คือเราอยู่กับโรคโควิด สิบเก้า มาเป็นเวลานานแล้วนะคะ ซึ่งไอ้โควิดเนี่ยค่ะ ส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพจิตกับความเครียดของพนักงานนะคะ โดยมีผลสำรวจจาก Harvard Business Review ในประเทศอเมริกากับพนักงานจำนวน หนึ่งพันสองร้อย กว่าคนนะคะ พบว่าราวๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีความเครียดที่สูงขึ้นอย่างมากในช่วงโควิดนะคะ และจาก Mindshare Partners สำรวจพนักงานบริษัททั่วโลกนะคะ จำนวน สองพันเจ็ดร้อย คน พบว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรู้สึกว่าสุขภาพจิตย่ำแย่ลงตั้งแต่มีโรคระบาดนี้เข้ามานะคะ และก็เป็นที่น่าสังเกตว่าครึ่งหนึ่งของ Millennials และ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของวัยรุ่น Gen Z นะคะ ได้รับผลกระทบด้านนี้โดยตรง มีการลาออกจากงานโดยเป็นผลมาจากเรื่องของสุขภาพจิตเป็นหลักนะคะ แสดงให้เห็นถึงความน่าเป็นห่วงของสถานการณ์โลกโดยรวมนะคะ ก็อย่างที่พวกเราทราบกันดีนะคะว่าสุขภาพจิตเนี่ยมันมีผลโดยตรงกับ performance ในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการป่วยนะคะ ลา ขาด สาย หรือแม้กระทั่งทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะคะ ก็ล้วนมาจากเรื่องปัญหาสุขภาพจิต จากความเครียดในการทำงานนี่แหละค่ะ ดังนั้นการบรรเทาและการแก้ปัญหาจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งในช่วงนี้นะคะ ซึ่งในขณะนี้เรามีเมธอดที่กำลังมาแรงว่าด้วยเรื่องของการฝึกสติในองค์กร หรือว่า mindfulness practice นั่นเองนะคะ โดยการฝึกสติเนี่ยจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยทั้งบรรเทาปัญหาสุขภาพจิต และยังเป็นเครื่องมือเชิงรุกในการสร้างความยั่งยืนของสุขภาวะพนักงานอีกด้วยนะคะ โดยก่อนที่เราจะลงรายละเอียดกันมากไปกว่านี้นะคะ เรามาทำความเข้าใจความหมายของสติกันเถอะค่ะ สติหรือ mindfulness หมายถึงการฝึกฝนให้อยู่กับปัจจุบัน รู้สึกตัวเท่าทันทั้งร่างกายอารมณ์และความคิด หากอยู่ในบริบทขององค์กร เป้าหมายของการฝึกสติเนี่ยมักเกี่ยวข้องกับการลดความเครียด การเพิ่มสมาธิ การจดจ่อ ซึ่งทักษะและการฝึกสติเนี่ยค่ะ ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับศาสนาแต่อย่างใดนะคะ ไม่ว่าจะมีศาสนาหรือไม่ ศาสนาอะไรก็สามารถที่จะฝึก skill นี้ด้วยกันได้ทั้งสิ้นนะคะ ในแง่ประโยชน์ของการฝึกสตินะคะ ถ้าไม่ได้หวังจะพึ่งฌานสมาบัติอะไรนะคะ มันก็มีหลากหลายมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยเพิ่มความสามารถในการจดจ่อกับ task งาน เพิ่มความสามารถในการ multitasking ช่วยให้ตัดสินใจได้อย่างมีหลักการ และพิจารณาความเป็นเหตุเป็นผลมากกว่าอารมณ์ นอกจากนี้นะคะ การฝึกสติเนี่ยยังช่วยให้เรามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานได้ดีขึ้น ถ้าในแง่ของกลุ่มค่ะ หากเราฝึกกันเป็นกลุ่มเนี่ยก็จะช่วยให้เรามีทักษะการทำงานเป็นกลุ่มที่ดีขึ้น ลดความขัดแย้งระหว่างบุคคล มีพฤติกรรมส่งเสริมการร่วมมือที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ รวมถึงมีการเคารพกันระหว่างบุคคลด้วยนะคะ ส่วนการฝึกสติในระดับผู้บริหารเนี่ยพบว่าให้ผลดีในแง่การสร้างการมีส่วนร่วมของพนักงานในทีมนะคะ เกิด safe space ทำให้พนักงานในทีมเนี่ยสามารถที่จะพูดคุยเรื่องเบื้องลึกด้านหลังใต้พรมได้มากขึ้นนะคะ นอกจากนี้การฝึกสติยังมีประโยชน์อื่นๆที่ส่งผลต่อการทำงานทางอ้อมด้วย เช่น เราจะมีสุขภาพที่ดีขึ้น มีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงมากขึ้น เรามีความเข้าใจคนอื่นมากขึ้น เข้าใจเพื่อนร่วมงาน ก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีในที่ทำงานอีกด้วยค่ะ และอีกหลายๆอย่างค่ะ เอาล่ะค่ะ มาถึงจุดๆนี้แล้ว หลายท่านอาจสงสัยว่า แล้วรูปแบบที่เราฝึกสติกันในองค์กรเนี่ยมีหน้าตาอย่างไร ถ้าไม่ได้พาไปค่ายปฏิบัติธรรมนะคะ ในวันนี้นะคะ กันก็จะมาขออนุญาตเสนอ case study ในรูปแบบการฝึกสติขององค์กรระดับโลกนะคะ โดยเคสแรกเนี่ย เราจะไม่พูดถึงเขาไม่ได้เลยนะคะ เนื่องจากว่าเขาเป็นองค์กรที่บุกเบิกการนำ mindfulness practice มาใช้ในการพัฒนาบุคลากรอย่างเป็นจริงเป็นจังนะคะ นั่นก็คือบริษัท Google นั่นเองค่ะ ริเริ่มโดยวิศวกรหนุ่มผู้มี passion ในการฝึกสติจนได้ดิบได้ดีนะคะ ชื่อว่าเชดเมงตาน ริเริ่มโครงการ Search Inside Yourself มาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด นะคะ และได้มีการผลิตหนังสือออกมาจำหน่ายทั่วโลกเลยนะคะ โปรแกรมนี้เนี่ยมีจุดเน้นคือฝึกสติเพื่อให้พนักงานมีความฉลาดทางอารมณ์ หรือมี emotional intelligence มากขึ้นนะคะ ซึ่งจะช่วยให้พนักงานทำงานได้อย่างมีความสุขมากขึ้น ด้วยการเข้าอกเข้าใจมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้ยังมุ่งเป็นเครื่องมือลดความเครียด และเพิ่มความอดทนในการทำงานอีกด้วยค่ะ ซึ่งลักษณะโปรแกรมเนี่ยเป็นคลาสอบรมระยะเวลา สิบเก้า ชั่วโมงใน เจ็ด สัปดาห์ หรือเราสามารถเลือกเป็น intensive course ได้ในเวลา สอง วันครึ่งนะคะ โดยมีการอบรม attention training self knowledge การสร้างนิสัยจิตใจหรือ mental habits นะคะ โดยเน้นการสร้างเจตนาที่ดี มีเมตตาระหว่างกันและความเห็นอกเห็นใจต่อคนรอบข้างเป็นหลักนะคะ อีก case study ที่น่าสนใจนะคะ คือบริษัท Intel ค่ะ โดยเขามีโครงการ Awake at Intel เป็นโครงการที่กินระยะเวลา สิบ สัปดาห์ โดยจัดเป็น face to face program นะคะ โดยในทุกๆวันศุกร์เนี่ย เขาจะมีเวลาให้มาฝึกสติร่วมกัน สาม ชั่วโมง มีกิจกรรมต่างๆที่ส่งเสริมการรู้สึกตัวและการฝึกสติ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิ การเขียนฟรีสไตล์เพื่อให้ตระหนักถึงความคิดที่ตนเองมีอยู่นะคะ รวมถึงพนักงานเนี่ยก็จะมีแอปที่สามารถเข้าไปเรียนรู้เรื่องการฝึกสติได้ และสามารถนำไปฝึกสติได้ด้วยตนเองนะคะ โดยที่บริษัทเขาเนี่ยก็จะมีการให้ pre แล้วก็ post surveys ให้เห็นถึง impact ของการฝึกสติ ซึ่งจะถูกรวบรวม insight โดยพนักงานแผนกทรัพยากรบุคคลนะคะ จุดที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Intel นี่แหละค่ะ คือเขาพยายามประสานการฝึกสติให้เป็นส่วนหนึ่งของระบบและวัฒนธรรมองค์กรเลยทีเดียว พนักงาน เจ็ดพัน กว่าชีวิตของเขาเนี่ยได้ร่วมโปรแกรมการฝึกสติอย่างเต็มรูปแบบเลยนะคะ นี่ก็เป็นหนึ่งใน case study ที่หากคุณผู้ฟังสนใจจะไปศึกษาต่อก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษาได้เรื่องของ Awake at Intel ได้นะคะ อีก case study หนึ่งที่น่าสนใจนะคะก็คือบริษัท แซป แต่ว่าจะแตกต่างจากสองเคสที่กล่าวมานะคะ เนื่องจากว่าเป็นรูปแบบการริเริ่มโครงการแบบ bottom up นะคะ โดยตั้งต้นจาก Industrial Engineer คนหนึ่งที่มีชื่อว่า Peter Bostelmann นะคะ เขารู้สึกว่า mindfulness เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีและก็น่าจะนำมาประยุกต์ใช้ในองค์กรของเขา แต่ในปัจจุบันเนี่ย mindfulness ยังไม่ได้เป็นที่ถูกกล่าวถึงหรือว่าอยู่ในโฟกัสของผู้บริหารมากเท่าไหร่นะคะ เขาจึงได้มีการเชิญเชดเมงตานเนี่ย วิศวกรและผู้เชี่ยวชาญด้านการฝึกสติจากบริษัท Google นะคะ เข้ามาบรรยายในบริษัท โดยที่มีการคัดเลือกคนทั้งหมด ห้าสิบ คนให้เป็นหัวหอกในการเข้ามาเทรน แล้วก็ให้ออกไปโน้มน้าวผู้นำในองค์กรหรือผู้บริหารในระดับต่างๆนะคะ ให้สนใจและในที่สุดให้นำโปรแกรมฝึกสติเนี่ย โดยต่อมาคุณปีเตอร์ก็ประสบความสำเร็จนะคะ ในการโน้มน้าวผู้บริหารให้เห็นความสำคัญของการฝึกสติ หลังจากนั้นเนี่ยผู้บริหารแซปได้ให้พนักงานจำนวน หนึ่งหมื่น คน เข้าร่วมเวิร์กช็อป สอง วันในการฝึกสติ และก็ให้มีเทรนเนอร์ฝึกสติประจำองค์กรทั่วโลกนะคะ ซึ่งจะคอยจัดกิจกรรมอยู่อย่างสม่ำเสมอมากกว่า สามสิบ พื้นที่ทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะ จะเห็นได้ว่าการเริ่มต้นและรูปแบบของโครงการเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันตามบริบทขององค์กรนะคะ มันไม่มีรูปแบบที่ตายตัว แต่สิ่งที่เขามีร่วมกันคือไม่ว่าจะริเริ่มจากผู้บริหารหรือพนักงาน สิ่งสำคัญที่ได้คือการมีประสบการณ์ร่วมการฝึกฝนโดยตรง แล้วก็สามารถดึงดูดให้ผู้บริหารตัดสินใจทำระบบเพื่อมารองรับการฝึกสติในองค์กรได้อีกทีหนึ่งนะคะ ฟังมาถึงจุดนี้แล้วนะคะ หลายท่านโดยเฉพาะท่านที่เป็น เอช อาร์ อาจจะสงสัยนะคะว่า แล้วเราจะจับต้องสิ่งเหล่านี้ยังไงจะมีมาตรวัดไหมนะคะ ซึ่งก็แน่นอนว่าการฝึกสติเนี่ยย่อมมีมาตรวัดเป็นพื้นฐานนะคะ แต่ว่าก็แตกต่างกันอีกตามวัตถุประสงค์ของการนำโครงการมาใช้นะคะ โดยในปัจจุบันเนี่ยมันจะมีลักษณะผสมกันระหว่างการนำสุขภาวะมาวัดผล แล้วก็ความสามารถในการรับมือกับความเครียดที่สูงขึ้น และผลงานในองค์กรนะคะ ก็แล้วแต่ว่าองค์กรนั้นให้ priority ด้านไหนเป็นหลักค่ะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะ การนำไปใช้เนี่ยมันมีข้อควรระวังอยู่นะคะ อย่างแรกเลย คือนิยามและการตีความการใช้ mindfulness ในองค์กร ควรมีขอบข่ายที่ชัดเจนนะคะ ว่าเราจะนำไปใช้เพื่ออะไร และไม่ควรล้ำเส้นของศาสนา เพราะจะเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะคะ อย่างที่สองนะคะ เราควรเว้นระยะห่างในการประเมินผลหน่อย เป็นเดือนก็เป็นอย่างต่ำนะคะ เนื่องจากว่าการฝึกสติเนี่ยมันคือการฝึกทักษะค่ะ ซึ่งจะมีความยากลำบากในช่วงแรกนะคะ และในงานวิจัยหลายคนกว่าจะได้รู้สึกดีจากการฝึกสติเนี่ย ก็ต้องเป็นระยะเวลา สอง เดือนเป็นต้นไปแล้วนะคะ ดังนั้นการวางเวลา assessment ก็ควรจะทำให้สอดคล้องกับธรรมชาติของการฝึกสติด้วยเช่นกันค่ะ อย่างที่สามนะคะ ข้อนี้ควรระวังให้มากๆเลย เราไม่ควรวาง เค พี ไอ ภาพรวมธุรกิจตามการวางแผนโปรแกรม Mindfulness นะคะ เนื่องจากว่าแม้ว่ามันจะช่วยให้พนักงานทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นก็จริงนะคะ แต่ผลลัพธ์ขององค์กรทั้งหมดเนี่ยมันมีปัจจัยอื่นๆที่เข้ามามีบทบาทในภาพรวมที่อาจเกิดขึ้นได้นะคะ ก็จะเป็นการที่ทำให้ mindfulness เนี่ยมันไม่ได้ถูกวัดผลอย่างตรงไปตรงมานั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายที่อยากเน้นย้ำนะคะ คือการฝึกสติเนี่ยไม่ใช่ tool ที่จะช่วยสามารถลดอัตราการ turnover rate ได้ ไม่หนำซ้ำหากปัจจัยอื่นๆในองค์กรมันแย่อยู่นะคะ ก็อาจเป็นผลพลอยได้ในการเพิ่ม turnover rate ขึ้นไปอีกนะคะ เพราะเขาจะมีสติรู้จักตัวเองมากขึ้นและรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรนั่นเองค่ะ ดังนั้นระบบและวัฒนธรรมองค์กรในด้านอื่นๆเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ แล้วก็กลไกการรักษาแรงจูงใจและสร้างแรงบันดาลใจของพนักงานในมิติอื่นๆยังจำเป็นอยู่นะคะสำหรับวันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม วัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดีค่ะ ทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมในแบบที่เราอยากเห็นกันล่ะคะ สวัสดีค่ะ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.